อืม นี่นะคะ ลูกค้าก็กำลังเข้ามานะคะ ที่ตลาดต้นไม้เซฟวัน อันนี้สวนเป็นสวนบุญประจวบนะคะ เจ้าของร้านก็กำลังเก็บร้านอยู่นะคะ ไม้เขาสวยตลอดเลยนะ ของสวนบุญประจวบเนี่ย เบอร์กินนี่นะคะ เบอร์กินนี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนี่ย นี่แล้วก็มีพริกด่างห้าสิบบาทนะคะ อ๋อดิบด่างห้าสิบบาทนะคะ ส่วนน้องจ๋าเนี่ย ทักมาได้เลยนะคะ บอนกระดาษด่างร้อยยี่สิบ หูช้างด่างขาวสามร้อยห้าสิบนะคะ รับประกันการแพ็คนะคะร้านเนี้ย <laughs> นี่เจ้าของร้านมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องจ๋า
สวัสดีครับ
ค่ะ สวนบุญประจวบนะคะมีไม้สวยๆมาเยอะแยะเลย
ครับ
อาใครอยากยกช้างไปเป็นโขงนะคะ ช้างขาวใช่ไหมน้องจ๋า
ครับตัวตัวตัวนี้ขาวมิ้นครับ
ค่ะ
อันนี้ขาวมิ้นราคาอันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่ง ครับรวมส่งก็จะมี
อืม ได้ลูกเพียบเลยนะคะ
มีมีมีสองหน่อนะครับอันนี้สองหน่อแล้ว
นี่นะคะ
ลายลายก็ดีนะ
อืม
ลายก็สวยหน่อก็สวย
ลายสวยลายสวยช้างขาวนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทเนาะ
ตัวนี้อันนี้อันนี้ ครับขาวมิ้นหนึ่งพันสองร้อยบาท
ค่ะ
ตัวนี้ขาวเฉยครับ
ค่ะ
ถ้าอันอันนี้ช้างขาวนี้หกร้อยแปดสิบบาท
มีหกร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ แล้วก็
นี่ก็ขาวไหม
ตัว อันอันนี้ขาวมิ้นครับ
ขาวมิ้นท์นะคะ
อันนี้ขาวมิ้นสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
แล้วก็ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบบาท
นี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ช้างเหลืองตะมุตะมิเนี่ย
ช้างเหลือง ช้างเหลืองกระถางละหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหรอฟอร์มกอใหญ่ๆเนี่ย
ใช่อัน อ่าอันอันนี้หนึ่งร้อยครับอันนี้แปดสิบ
นี่นะคะแปดสิบนะคะ
อันอันอันนี้แปดสิบอันนี้ห้าสิบครับ
ห้าสิบโอ้โห ดูนะคะสีสวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ถ้าต้นใหญ่นี้สามร้อยห้าสิบครับ
นี่ใหญ่ๆแบบนี้สามร้อยห้าสิบนะคะดู
นี่แบบว่าลายลายสวยครับลายดี
น้องจ๋ายกให้ดู โอ้โห ดูลายนะคะ ดูลาย
ลายสวย
สวยมาก
ถ้า ถ้ามีต้นนี้แล้วย้อนไปสักปีปีกว่าเนาะ
<laughs> ประกวดก็เหมือนจะชนะเลยนะเนี่ย
ปีปีกว่าๆนี้ได้ได้เงินเลย
ฟอร์มประกวดเลยนะ จอร์จบูโน่เท่าไหร่คะ
แล้วก็ จอร์จบูโน่อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ต้น ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ
นี่ใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะคะน้องจ๋าส่งได้สบายๆเลยนะ
ครับนี้สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าจอร์จข้างล่างนี้อันนี้สองร้อยเก้าสิบครับ
นี่
อันนี้ลายต้นนี้ลายสวย
สวยสวยนะคะลายสวย
ลายสวย ครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องจ๋า
ครับ ค่าส่งก็แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะคะ
ครับ
อันเล็กนี่ล่ะ
อันอันนี้ก็จอร์จเหมือนกันครับ
เพิ่งแยกใช่ไหม
ไม่อันอันนี้คือเป็นไม้วางข้อครับพี่
ค่ะ
ตัดข้อวางอันนี้ขึ้นแบบว่าขึ้นแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะสำหรับคนที่จะชอบเลี้ยงต้อยนะคะ
ใช่
<laughs> ถ้าชอบตัวโตก็ไปนู่นเลยนะคะ อันนี้อีพีใบพายหนึ่ง
ใครพี่ใบพายหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
ใครยังไม่มีเก็บสะสมทักน้องจ๋ามาได้เลยนะคะ
แล้วก็ประกายดาวก็สองร้อยห้าสิบบาท
กายดาวโอ้โห
สวยนะต้น
ชมพูมาแล้วเนี่ย
ต้นข้างหน้าผมว่ามันสวยดี
เอาเอาเอาสีแปะมาเปล่า
สีสวยดี
นี่นะคะสวยมากเลยนะคะโอรสแล้วนะคะ โอรสเลยนะคะเนี่ย
ครับ
อืมสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับไซส์ใหญ่แบบใหญ่อะกระถางสิบนิ้วอะไรเงี้ยครับที่เป็นใหญ่ๆอย่างนี้ก็มี
อืม ค่ะ หน้าวัว
สี่ห้าร้อยหกร้อย
หน้าวัวกัญชา
ครับหน้าบัวใบกัญชาครับไม่ใช่ต้นกัญชานะอันนี้เป็นเป็นไม้ประดับหน้าบัวใบกัญชา
อ๋อ เหมือนขาไก่เนาะ <laughs> นี่นะคะ ใบเขาไปอย่างเงี้ยอ่า
ครับ หน้าบัวใบกัญชาหนึ่งร้อยแปดสิบครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ พัตตสนัมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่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 ใช่คน คน
<laughs> เขาผิดเอง
คน
<laughs> มีคนยอมรับผิดแล้ว <laughs>
คนติด อันนี้ อันนี้เพนเพนเลดี้ครับ
เอ่อเพนเลดี้เท่าไหร่คะ
ครับเพนเลดี้หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ แล้วก็อันนี้ไอ
กิโลดับ
ฟิโลดาบเงินครับ
กิโลดับเงิน
ครับเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทตัวนี้อ่ะ
ลาฟิโดฟอร่าพูเปรูล่าครับ
สวยมากเลยนะคะดูลายเนี่ย สามร้อยเก้าสิบนะ
ขึ้น ขึ้นขึ้นหลักแบบว่าขึ้นหลักแล้วก็อะไรแบบดีแล้ว
ปีนเสาแล้วนะคะ
ใช่ปีนเสาแล้วใบก็ใบลายสวยด้วยเนี่ยครับอันนี้ก็
ดูสวย ใบจะยาวกว่านี้ไหมน้องจ๋า
ใบจะยาวครับใบจะยาวคล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับแล็กเชอร์
นะคะ แต่ที่แน่ๆคือลายกินขาดไปแล้วนะคะ
ครับ ครับมันจะคล้ายมันจะคล้ายๆกับแล็กเชอร์แต่ว่าคนละตัวกัน
อ่าสวยงามค่ะ
ครับ ครับอันนี้อ
แล้วก็ออเรีย
อออเรียครับเป็นไม้ตอ
อ่าลุ้นใบใหม่เลยนะคะ
ครับ
ใบเก่าไม่ต้องไปสนใจนะคะ
<laughs> นี่ไม้ไม้ตอ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ตัวนี้ตอตอรอบสองตอแรกขึ้นไปแล้วแล้วอันนี้ก็ตัดอีกตอนึง
อ๋อ
ตอโหดมาก
<laughs> ตัดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ออเรียเหมือนกันเหรอเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ออเรียเหมือนกันครับสี่สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ แล้วก็จะมีตอตอใหญ่ถ้าตอใหญ่อันนู้นก็ห้าร้อยห้าสิบ
นี่ก็ อืม ลายสวยนะคะห้าร้อยห้าสิบสองใบนะคะ
ครับ ถ้าตอใหญ่มันจะโตได้ไวกว่าขึ้นมาใบจะใหญ่เลยแต่อาจจะมันก็จะตาม
อ่า
step มันจะยังไม่ฉีก
หลอดใหม่มาแล้ว
แต่ว่าแต่ขึ้นมามันจะใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ แล้วก็อันนี้อัน
อันนี้ไทคอนครับลายลายกลางๆห้าร้อยห้าสิบครับ
ไทคอน เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะไทคอนค่ะยังไม่มีค่ะ
ลายก็ถือว่าดี
นี่ใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็นักคราชเนาะ
ครับ ครับหน้าหน้าคาร่าอย่างนี้ร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ครับแต่ที่ไปแอบไว้ตรงนั้นก็คือว่าเขาเขาเอาแล้ว
อ๋อเหรอขายแล้วมีต้นเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เลยแต่ไม่แต่แต่ว่าที่สวนมีครับแต่ว่าวันวันนี้เอามาต้นเดียวนี่เขาเอาไปแล้ว
อืม อันนี้ฟิโลก้านส้มนะคะ
อันนี้ตัวตัวนี้ก้านน้ำตาลครับพี่
อ๋อ
ตัวนี้ก้านน้ำตาลหู
นี่นะคะ
หูเขาจะไม่เหมือนกับก้านส้มนะพี่
อ๋อหูกลางนะคะนี่หูกลางหูกลางนะคะ
ใช่หัวจะกลาง ครับ ก้านน้ำตาล
ก้านน้ำตาล
ก้านน้ำตาลจะโตช้ากว่าก้านส้มอีกครับ
สามร้อยบาทนะคะ
ก้าน ก้านส้มว่าช้าแล้วก้านน้ำตาลช้ากว่า
นี่นะคะก้านส้มหูชิดแบบนี้นะคะ
ครับ ก้านส้มสองร้อยห้าสิบก้านน้ำตาลสามร้อย
สีส้มชัดเจนอ๋อคนละสายพันธุ์นะคะ
ครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะก้านน้ำตาลสามร้อยนะคะ
ครับ ก็แล้วก็
มรกตดำ
พวกดำร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้โหกระถางอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ
ถางใหญ่เลยนะคะ
ก็มันกำลังเริ่มดำแล้วตอนแรกมันอยู่แสงเยอะผมเลี้ยงแบบว่าอยู่ข้างนอกแสงเยอะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เข้าแบบกลับร่มมันเริ่มจะดำแล้ว
ค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็อันนี้กวักโบราณด่าง ด่างสองก้านนี้
ค่ะ เท่าไหร่คะ
หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ แล้วก็ยอดทองอีกเก้าสิบครับ
ยอดทองเก้าสิบบาทนะคะ
ครับเก้าสิบบาท
สวยมากเลยฟูระเบิด
<laughs> ตะมูตะมีน่ารักดี ระเบิดร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ลายสวยเหมือนกันนะคะ
ครับ
กุ้งนะคะ
กุ้งกุ้งด่างน้อยๆแต่ว่าด่างนะครับ <laughs> ด่างน้อยแต่ด่าง
หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
ร้อยแปดสิบบาทมันก็จะมีตัวด่างน้อยอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาแล้วมันก็ดูแล้วก็เนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยด่างอยู่แล้ว
อ่า นี่นะคะ
ที่ใบเนี้ย
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันครับเนี่ยช่วงนี้ก็ด่าง
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
มันก็จะด่างน้อยครับมัน
ค่ะเดี๋ยวก็ด่างออกเรื่อยๆค่ะ
ครับมันก็มันมันก็ได้ยังได้ความเป็นแบบว่ากุ้งด่างอยู่
อื
ก็จะมีแบบลายประมาณนี้ทั้งพวกนี้ร้อยร้อยแปดสิบ
ม ร้อยแปดสิบนะคะกุ้งนะ
แล้วก็จะมีตัว ตัวนู้นเป็นไม้ยอดแต่ว่าจะจะสลับนะครับมันจะด่างสลับ
อุ้ย
ยกยกหน่อยยกหน่อยพรีเซนเตอร์
อ๋อ ดูนะ สวยนะคะ
<laughs> มัน
ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ
ครับ มันด่างดีแต่ว่ามันคือถ้ามันด่างกับใบมันสวยแต่ว่ามันจะด่างสลับครับ
นี่นะคะ
ตัวนี้เขาจะด่างสลับเชื้อเขาเป็นประมาณนี้
อืมสามร้อยห้าสิบนะคะ
อย่างนี้สามร้อยห้าสิบครับ
เป็นที่เชื้อเขานะคะ
ครับ
โอเคค่ะ มาต่อ อันนี้คือต้นอะไร
ว่าอ่าวาสนาหาบเงินหาบทองครับ
อ๋อวาสนาหาบเงินหาบทอง
ครับ
นี่นะคะเพิ่งมานะคะเนี่ยเพิ่งมา
ครับ เขาเขาจะไม่เป็นต้นใหญ่วาสนานี้เขาจะเป็นพุ่มครับเขาจะเป็นแบบเป็นพุ่มพุ่มเขาจะบานออกมากกว่า
อ๋อ นี่นะคะ เท่าไหร่คะน้องจ๋า
ใช่ สี่สิบบาทครับ
โอ้โห
พวกนี้กระถางขาวนี่สี่สิบบาททั้งหมดเลยครับ
วาสนาหาบเงินหาบทอง สี่สิบบาททั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับก็จะ
อันนี้รวย รวยไม่เลิก
รวยรวยไม่เลิกครับรวยไม่เลิก
สี่สิบบาททั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นบ้างปะการังด่างอันนี้
นี่ นี่นะคะ
แก้วสารพัดนึกนะครับ
แก้วสารพัดนึกนะคะ
ก็จะเป็นขานกยูงแล้วก็เฟิร์น
อ่า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ก็จะ
สี่สิบบาทนี่รวยไม่เลิกนะคะ แค่กระถางนะคะ ก็สวยคุ้มแล้วค่ะ
ครับก็จะมีพวกนี้ก็จะเป็นเปเปอร์หยกด่างครับแล้วก็มีพูแอปเปิลพิงสเปซครับ
ค่ะ ทักมาหาน้องจ๋าขอดูรูปซ้ำได้เลยนะคะ พินนาคเนาะ
ครับตัวตัวตัวนี้เป็นไออันเนี้ยพี่เอ่อฟิโลฟิโลมะไอฟิโลมะมะละกอ
อ๋อนี่เหรอ
ครับใช่ครับ
อ๋อนึกว่าพินนาค
ฟิโลฟิโลมะละกอแต่เป็นตัวที่มันมีมะละกอใบเล็กกับใบใหญ่ตอนนี้เป็นตัวใบใหญ่
อ๋อค่ะ แล้วก็นี่ค่ะลิ้นมังกร
ลิ้นมังกรตัวนี้ลิ้นมังกรแคะ
นะ อันนี้อะไรผักบุ้ง
<laughs> อันอันนี้ออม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 เพชร
ออมเพชรนะคะ
ก็เห็นมันยื่นๆมันดูก็ดูดูดูเท่ๆดี
สวยเหมือนผักบุ้งอ่ะ สี่สิบบาท
ครับ
เออ
ก็จะมีอย่างอันนี้ก็จะเป็นบ้าน เมตเมตตา
เมตตามหานิยม
ครับเมตตามหานิยมครับ
นะคะ โอ้มีหลาย มีเยอะมากอ่ะ คือ
หลากหลาย
มันจะจำจำชื่อไม่ได้หลากหลายขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็
ลิ้น
เขาก็จะมีชื่อของเขาอยู่อีกต่างหากนะคะ
ครับ ครับตัวนี้ก็ลิ้นลิ้นมังกรมันก็
ขอบขาวเนาะ
ใช่ครับมันจะเนี่ยจริงๆไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่มันจะด่างเข้าข้างในเนี่ยพี่สังเกตดูมันไม่ใช่ตัวลิ้นมังกรที่
ขอบขาว ค่ะ
แคะแล้วเขียวๆเฉยๆนะตัวนี้มันก็จะเป็นตัวด่างๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยดูอย่างอย่างตัวนั้นเหมือนกันครับ
อืม นี่นะคะนี่นะคะ
มันก็จะเป็นแบบด่างๆเข้าในลายมันก็ดู
สี่สิบบาทนะคะ
ครับ
นี่ตั้งโต๊ะน่ารักน่ารักตะมุตะมิ
แล้วก็จะมีนี่นี่อย่างอย่างพวกนี้
อโล
กระถางเล็กนี้ก็สี่สี่สิบบาทครับอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
แต่แต่ถ้าอันนี้จะหกสิบบาทครับอันนี้จะหกสิบคู่
นี่นะคะช้อนเงินช้อนทองหกสิบนะคะ
ครับ คู่คู่ละหนึ่งร้อยก็จะพร้อมชุดอย่างเงี้ยไป
โอ้ กระถางก็คุ้มแล้ว
<laughs> กระถางนี้ก็
อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่นี่
กระถางก็สาม ถ้าถ้าอย่างนี้ห้าสิบบาทครับอันละห้าสิบบาท
โห
ครับมันก็จะมันก็จะไปกับกระถางนี้มันก็ราคาก็จะขึ้นไปหน่อย
สวยมาก แล้วก็กวักมรกตนี่ค่ะ
ครับแบบนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะ
อันนี้เขียวเฉยๆนะครับเขียวเขียว
กวักมรกตเขียวนะคะไม้มงคลนะคะ
ครับ แปดสิบบาท
อันนี้ภูเอ้ยไม่ใช่
เงินเงินไหลมาครับเงินไหลเหลือง
เงินไหลมาดังเหลือง
ครับ
สวยมากเลยนะคะ ปีนเสาสวยมากเลย
ถ้าย้อนไปเนาะ
อืมหนึ่งร้อยบาทด้วยเนี่ย
<laughs> ถ้าย้อนไปในในอดีต
นะคะ สั่งได้ น้องจ๋าส่งราคาเบาๆด้วย แปดสิบบาทเริ่มต้นใช่ไหมน้องจ๋า
ครับแปดสิบบาทสองสามต้นก็ถ้าเป็นถ้าเป็นกระถางพวกกระถางสี่นิ้วแล้วก็ค่าส่งก็ถ้าสามสี่ต้นนี่ก็แปดสิบบาทครับ
อืมคุ้ม
ถ้าต้นหนึ่งต้นเดียวสองต้นก็หกสิบบาท
คุ้มเลยค่ะคุ้มเลยค่ะ
ครับ
รองเท้านาลีนะคะ
ครับอันนี้เป็นกล้วยไม้รองเท้านาลีชื่อว่าเหลืองเหลืองเมืองกาญครับ
ค่ะ เหลืองเมืองกาญนะคะ
ดอกดอกเขาจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีเนี่ยเนี่ยสังเกตดูจะมีดอกบานแล้วจะมีตุ่มมาอีกดอกหืนึ่ง
อ ม เป็นสีเดียวเลย สีเหลืองเนาะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเหลืองเมืองกาญจะเป็นสีเหลืองมันจะมี
เก้าสิบบาทนะคะ
มันจะมีหลากหลายตัวครับที่ที่บ้านมีแต่มันยังตุ่มอยู่ก็ยังไม่เอามา
ค่ะ นี่นะคะ
มีมีหลายตัวอยู่
แล้วก็มานี่วาสนาเงินหนุน
ครับเงินหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะคะ เงินหนุนเงินเกลียวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็น่ารักด้วยเนี่ย ไม้มงคลอันเนี้ยน่ารักมากตะมุตะมิ <laughs> เดี๋ยวก็มาตรงนี้ก่อนนะคะ เราถึงตรงนี้แล้วเนาะ
ครับอันนี้คริสครับหน้าหน้าบัวหัวใจคริสตัลลินัมครับ
นี่นะคะ
สามร้อยแปดสิบหนูถือหน่อย
สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ใบใบใหญ่เลยนะครับใหญ่จริงๆต้องน่าจะว่าจะขยับกระถางเป็นกระถางแปด
อืมสวย นี่นะคะ
มันจะดูแบบว่ามันจะเต็มหุ่นมันพอดี
อ่า
อันนี้ผมดึงใบดึงใบเก่าออกไปสามใบนะ
นี่
มันใบใบเก่ามันไม่ค่อยสวยโดนฝนเยอะ
สวยนะคะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็เดลี
ก็เด เดลี่กวักมงคลครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นะคะ อันนี้ด่างอะไรอ่ะ
ไอตัวนี้ ด่างผมผมไม่แน่ใจหนูหยิบหยิบมาให้ดูหน่อย
ด่างเหลืองไหม
มันเป็นด่างเนี่ยพี่มามาเอา เนี่ยพี่ดูใบเนี้ยเห็นนะ
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่อย่างนี้เนี่ย
อืม
เนี่ย มันจะเป็นผมก็เรียกไม่ถูกว่าด่างอะไร เนี่ย
ด่างเหลืองหรือเปล่า
มันจะขึ้นเนี่ยถ้าดูจากใบเนี้ย
ด่างเหลือง ด่างเหลืองใช่
ใช่ไหม
ด่างเหลือง
นั่นแหละด่างเหลืองด่างอะไรไม่รู้อะ
ด่างเหลือง
อย่างเงี้ยสองสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ
อ่ะ
กอใหญ่ๆเลยนะคะ
ฝากคืนหน่อย ฝากคืนหน่อย
<laughs> ฝากขึ้นหน่อย
เจนครับ
<laughs> แล้วก็นี่นะคะรวยซับด่าง
<laughs> ครับ อันนี้รอยซับด่างยกให้ดูหน่อย
โอ้โห สวยด้วยนะคะนี่
เนี่ยดูใบใบตัวนี้สวยครับ
ด่างนี้นะคะ
สองร้อยห้าสิบบาท
นี่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ครับอันนี้เป็นหูไอฟิโลหูช้างตัวที่ที่
ค่ะ หูช้างเขียวไหมหรือทอง
หูช้างหูช้างเขียวที่เป็นตัวใบใหญ่ๆครับ
นี่นะคะ ฟอร์มนะคะ ได้ฟอร์มได้ฟอร์มร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
<laughs> ร้อยสามสิบแล้วก็เศรษฐีวินสันด่าง
ดินสันด่างสามร้อยเก้าสิบครับ
ตัวนี้นะคะ เป็นเป็นลูกผสม
ครับด่างแบบว่าก็
สามร้อยสามสิบ
ก็ถือว่าแบบว่าก็โอเคด่างแบบกลางๆครับเพราะว่ามันไปไปทุกใบอยู่
โอเค ใช่ใช่ใช่ ค่ะ สวยค่ะ สวย กล้วยโนโนะเปล่าเนี่ย
ครับโนโนะครับ
โนโนะเท่าไหร่
โนโนต้นต้นนี้พันสี่ครับ
ตอนนี้นะคะ โนโนะพันสี่สีเขาจะออกเองใช่ไหมน้องจ๋า
ครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ใช่ใช่ครับอันนี้เริ่มเริ่มออกแล้วเริ่มเอามาอยู่แสงก็สีเริ่มออกแล้วครับ
อืม
เพราะตอนแยกจากหน่อนี่มันมันจะขาวๆหน่อย
ถึงเวลานะคะสีเขาจะมาเองนะคะ
ถ้าอีกต้นหนึ่งนี่พันพันสองต้นนี้จะพันสอง
อันนี้นะคะ โนโนะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
พวกนี้ชำนาญแล้วรากเดินปกติครับ
ค่ะ อีกหน่อยก็แตกหน่อ
แล้วก็
อันนี้
แล้วก็ตัวนี้เป็น F
แดงอินโด
ครับแดงอินโดตัวนี้เป็น F เอฟ บี ครับ
หรอ
ครับความตะแคงตะแคงให้ดู
นี่นะคะนะคะ
ลายเขาจะเขียวกับแดงจะพอๆกัน
เอฟบี นะคะ
มันจะกึ่งๆกันครับ
สวย หน่ออ้วนแข็งแรงดี
แล้วก็อันนี้สามร้อยห้าสิบครับตัวนี้จะเป็น
สามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้เป็นไหมทอง
อืมนี่นะคะไหมทองนะ
ไหมทองตัวนี้ห้าร้อย
มีกันหรือยังห้าร้อยบาทค่ะ ไหมทองโชคเก้าชั้นด่าง
อันนี้ ด่างด่างน้อยแต่ด่างนะจ๊ะ
ด่างน้อยอาหาความด่างนี่นะคะ
นี่
<laughs> นี่ด่างนะด่างนะ
คือด่างด่างทุกใบแต่มันจะด่างนิดนึงแต่ว่าใบล่าสุดที่เปิดมานี่มันจะเหมือนจะเยอะ
<laughs> หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบครับ
อันนี้ภูอะไรเนี่ย
ภูกินมากด่างครับ
ภูกินหมากด่างนะคะ
ครับแปดสิบบาทพี่
แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ทั้งสองต้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
สวยนะคะภูกินหมากด่างนะคะวาสนาเก้าชั้น
ครับ ชั้นด่างครับเจ็ดสิบบาทต้นละเจ็ดสิบ
อือหือ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ
ครับ
เงินไหลเงินไหล
เงินไหลสามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้านะคะนี่บ้านเมตตามหานิยมตัวนู้นก็มีเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับอันนี้จะต้นอันนี้ห้าสิบบาทครับ
อันนี้เท่าไหร่ ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
เหมือน เอ่อ ค่ะ
หนีกันสิบบาทแต่ต้นใหญ่กว่าไงอันอันนั้นมันได้กระถางขาว
อันนี้
อันนี้อ่า
อินเดียดำ
ครับอินเดียดำร้อยสี่สิบครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะโอ้ยส้มด่าง
อันนี้ส้ม ส้มจี๊ดด่างหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนะคะส้มจี๊ดด่างนะคะ
ครับ
ลูกเขาก็จะด่างนะ
ครับลูกเขาก็จิ้มจิ้มพริกกินได้อร่อยดี
นี่ เออ <laughs> แทนมะนาว
เปรี้ยวๆหน่อย
เด็ดกว่ามะนาวอยู่นะคะ มหาเฮงด่าง
อันนี้มหาเฮงครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มีสามกระถางเนาะ
ครับ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้ไอ้นะไอ้หัวหัวใจเศรษฐีครับหรือว่าหรือว่าสาริกาล้อมเพชรนะครับ
หัวใจเศรษฐี นะคะ
ครับแบบนี้หกสิบบาทครับ
นี่ หกสิบบาทนะคะ
ครับผม
สวยมากนะคะ
อันนี้เป็น
ก็ชบาด่าง
ชบาด่าง
โอ้โห
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะชบาด่างภูราชินี
ครับ ภูราชินีห้าสิบครับแล้วก็ภูแอปเปิลห้าสิบบาท
ห้าสิบนะคะ ภูแอปเปิลนะคะห้าสิบบาท
ครับ
สวยมากนะคะ
แล้วก็ฟิโลทอง
ฟิโลสีทองห้าสิบห้าสิบ
ครับ ห้าสิบบาท ครับ
นะคะ ของร้านน้องจ๋าก็มีเยอะนะคะ เนี่ยปวดหลังแล้ว <laughs> นี่ก็ไม่มีประมาณนี้น้องจ๋าเอาฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ครับ อ่าเบอร์ผมนะครับศูนย์เก้าห้าเก้าแปดสี่สี่เก้าเก้าแปดครับ
ค่ะทักหาน้องจ๋าได้เลยนะคะสวนบุญประจวบนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ